I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาร์ทก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่อิกกี้กันนะครับ และในเกมนี้เนี่ย เราเจอเป็นอิกนิสแล้วก็แวนด้วย แล้วก็มีเรียวมะด้วย คือ 3 ตัวเนี่ย มันเป็นตัวโถมเกมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย mage ที่เอามาต่อกรกับแวนในตอนนี้นะ ผมคิดว่าเป็นอิกกี้เนี่ย คือค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ เพราะว่าอิกกี้เนี่ยมันมี damage ที่มันมาเรื่อยๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยคือโรลิออนนะครับโรลิออนเนี่ยมันสามารถเบรกเกมโถมของแวนได้ มันมี skill ที่โซนพื้นที่ มันมี skill ยกที่ทำให้แวนเนี่ย ถ้าเกิดมายิงมั่วๆเนี่ยแวนอาจจะตายได้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้ โอ้ย flick เลยว่ะทุกคน ผมไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย รอดเถอะเพื่อน มีใครรับไหม มีใครรับไหม มีใครรับเราเลี้ยวมาอะเดี๋ยวนะทำไมเรียวมะมันมาแล้วมันก็ถอยอ่ะ <laughs> ผมเกือบตายแล้วอ่ะทุกคน เตเดียวยังไงครับช็อตนี้เคลียร์ creep ก่อนเลยครับอันดับแรกโอ้ยเปิดเกมมาก็เดือดแล้วนะ มีคนอยู่นะพุ่มนี้เอ็งหิวกันไปหรือเปล่านะคอสคุง เรียวมะเอาอีกเหรอ เอามาก็ได้นะเพื่อน ถ้าจะมาก็ได้นะเรียวมะ เพราะว่าตอนนี้บอลเราหมดแล้วนะทุกคน เปิดมาต้นเกมก็เดือดเลยว่ะทุกคนโหบวกกันนัวดีนะ สมแล้วที่ฝั่งคุณเป็นตัวต้นเกม เดี๋ยว wave นี้ผมก็น่าจะยังไม่สี่นะครับแล้วมังกรเกิดแล้วคืออาจจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ อิกกี้ไม่สี่เพราะว่าอิกกี้ไม่สี่ก็ยังเล่นได้ครับมันมี skill 1 skill 2ที่เก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมันมี ulti มันก็จะดีหน่อยครับตรงนี้เราโฟกัสไปที่ทาจินะครับผมเพราะว่าทาชิเนี่ยมันโดน skill 2เราไปนะครับก็จี้บอลรัวๆได้เลยครับผมแล้วเก็บ ทาจิไปได้นะครับ ไปมาก่อนนะครับผมตรงนี้อ่ะผมอัพ skill ผิดด้วยตอนนี้ คือผมไม่ได้อัพ ulti ด้วยครับบันเทิงละ น่าจะมือลั่นนะครับผม ไม่เป็นไรทุกคน ก็อย่างที่บอกไปอิกกี้ไม่มี ulti ก็เก่งได้นะครับแต่มี ulti ก็จะดีกว่านะครับผม เรายืนรอซ้อนไวโอนะเพราะว่า แวร์มันมีโอกาสที่จะเล่นอยู่ว่าเพื่อนมันอยู่นะครับ เซเนียลเรารับกลางนะครับซึ่งผมก็คงไม่ลงไปเนาะ ก็ทิ้งกลางไว้ให้ป่าอะไรก็ได้แต่การที่เราไม่โผล่กลางแบบเนี้ยศัตรูก็อาจจะระแวงนะว่าเราอาจจะอยู่หรือเปล่า ไอหมอนี่เดินมาเพื่อจะมาเช็คพุ่มครับแต่ได้ flicker แวนมาอย่างงี้ก็คุ้มอยู่ครับผมแล้วไวโอเลต flicker ตามเข้าไปจี้ด้วย ulti ครับช็อตนี้ น่าเสียดายครับถ้าเกิดตรงนี้มันเป็น หลัง4 นาทีผมว่าเราน่าจะได้ป้อมแล้ว โอ้โหโอ้โห flick ก่อนเลย ขอร้องขอร้องเถอะมันแรงจริงว่ะทุกคน ulti ผมก็ไม่มีด้วย สมมติดวงครับผมว่าตรงนี้เราน่าจะระเบิดแล้วแหละไฟนี้ผมว่าเราไปก่อน ผมว่ายังไงแวนเนี่ยมีโอกาสที่จะ warp พุ่มหลังตรงนั้นมากๆเลย เราสังเกตลายเดินแวนไว้ว่าแวนเดินไหนนะ เอาพุ่มครับผมว่าชัด เราสามารถ ulti ได้เลยนะครับผมเรียบร้อยครับเป็นไปตามที่เราคำนวณไว้นะครับผม นี่เป็นการอ่านใจคู่ต่อสู้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้รอบคอบแล้วเขาไม่รู้ตำแหน่งเราเนี่ย เขาอาจจะมีโอกาส warp แบบนั้นเพราะว่าเขาคงคิดว่ายังไงก็ไม่ตายหรอกแต่ถ้าเกิดเขารู้ตำแหน่งผมว่าผมอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาจะไม่ warp ตรงนั้นนะครับผม แต่ว่าเขาไม่รู้ตำแหน่งผมไงว่าผมอยู่ไหนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆผมว่าไม่เล็กน้อยหรอกทุกคน <laughs> มันจะฝึกไว้นะฝึกอ่านเกมฝึกอ่านใจศัตรูนะครับ มันช่วยได้ ถ้าเกิด เฮ้ยซื้อของเพลินๆในหมอนี่ ตัดเลือดครับเกมนี้สำคัญ ulti เปิดไฟไปก่อนเลยครับผมแล้วตรงนี้เซเนียลเหยียบได้ฝั่งตรงข้ามล้างครับทาจิ ulti มาครับตรงนี้ผ่านออกไป จ่าย skill ไปรัวๆก่อนจ่ายไปจ่ายไปครับโยนโยนโยนข้าวโยนของทิ้งไปแล้วอีกนิดมาอุ้ยเกือบโดนอยู่โอนาคอสมามันเอาแน่มันเอาแน่ทุกคนมันเอาแน่เรามีแข็งเรามีแข็งเรามีแข็งเรากดแข็งดีๆแล้วหลบปาดไปหนึ่งฮิต แล้วมาเด้ มา เฮ้ย แล้วมันเอาจริงหมดทุกคน <laughs> ไอหมอนี่มันสุดว่ะ น่าจะอยู่ขวาหลายคนอยู่เลยนะ เดินอ้อมนะครับ อยากไปเล่นล่างนะแต่ว่าคีปกลางก็จะเข้า แต่ว่าเราต้องมาแล้วทุกคน มันต้องมาแล้วถ้าเราไม่มาก็ไม่มีใครมาแล้วไวโอรอดนะครับผมตรงนี้ไวโอยิงกันติส่วนครับแล้วไอ้หมอนี่ไม่รอดครับผม นักดาบพเนจร ไปพเนจรต่อไปนะนาย เจอกับนาคอสครับไอ้มีดคู่ ที่มันหิวแต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามนี่คือเขาเอาสุดต้นเกมจริงนะ เขาแบบ ตัวเขาโถมเยอะเขาก็จะโถมให้สุดอ่ะซึ่ง เขาโถมสุดไปแล้วบางทีไอ้ป้อมล่างเนี่ยคือ ควรจะเอาป้อมก่อนนะแต่ว่าเขาเลือกที่จะซัดคนครับผม เขามา draft โถมอ่ะเขาก็จะพยายามโถมให้ได้นะ เขาก็เล่นตาม draft นะครับแต่ว่า ทีมเราเนี่ยก็คือก็คอยช่วยกันดีนะครับ พยายามยึดซักพุ่มนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้จะเดินไหนเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเดินบนหรือเดินล่างดีแต่ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเดินบนเพราะว่าข้างบนมันมีไฟนะครับอ่ะพอจบไฟก็เดินกลับกลางนะครับผมและพยายามยึดพุ่มไว้ถ้าเราไม่รู้จะเดินไหนยึด L ซ้ายหรือ L ขวาก็ได้ที่มันสามารถเข้าไปยึดได้นะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีพื้นที่เล่นเลยเราจะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มี vision นะครับผมไม่เห็นศัตรูเลยนะครับตรงนี้ ulti เข้าไป ไม่โดนก็ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าได้กดดันนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็อาจจะตามขึ้นมาที่เลนบนกันนะครับส่วนผมก็ต้องวิ่งครับผม วิ่งอย่างเดียวครับตรงนี้ แวน จริงมันหิวอะไรขนาดนั้นวะมันฟิกใส่ผมเลยวะ นี่นะโดนนาคอสก็ยังดีครับตรงนี้เราผมจ่าย skill และ เหมือนเซเทียจะเอาโอ้โหเหยียบแรงมากครับตรงนี้ไม่รอดครับแวน เดี๋ยวเราจะออกเป็นมงกุฎนะที่ผมไม่เล่นบนต่อเนี่ยนาคอสมันมีโอกาสที่จะแว้งกลับมานะถ้านาคอสมันกลับมา เราก็อาจจะตายได้เลย ผมก็เลยยืนแถวๆตรง blue เนี่ยเผื่อนาคอสมันจะเข้ามา invade blue หรืออะไรนะครับจะได้ รอช่วยเพื่อนนะครับผมเนี่ยแม้เราพยายามเล่นไปเราพยายามอ่านเกมไปนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะทำอะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคต้องยอมครับ หนึ่ง ulti หนึ่ง flick พอเรดิโน่แก้เกมไหม สวยงาม นะเขากำลังตีคีป่าไปฟินๆแล้วฟอร์เรนไปแย่งไม่ได้เนี่ย <laughs> วิ่งฉีกก่อนแต่ว่าผมจะต้องมารับกลางให้เพื่อนก่อนนะ หนึ่งระเบิดหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ต่อเลือดไปเรื่อยๆ โอเคสวย เขาโชว์ตัวที่ แถว หน้าดากันนะครับอุ้ย โอ้โห อีกนิด คือตรงเนี้ยอีกนิดมันไม่ skill สักทีต้องผมก็มาแล้วรอบนึงแต่ว่ามันไม่โดนไงผมคือนึกว่าไม่มีแล้ว ตูม บิวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้แรงแบบตูมต้าเหมือนบิวเล่นแบบอาโกนี่บูมติ๊กนะครับเพราะบิวนี้ผมขึ้นตัดเลือดไงผมเอาชัวร์เพราะว่าผมอยากให้ ไอ้ทาจิเนี่ยมันล้มไวๆครับแล้วอีกนิดเนี่ยก็มีดูดเลือดนาคอสก็มีดูดเลือดครับ แวนก็สามารถดูดเลือดได้จากทารอนแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรครับแต่อีกนิดเดินเหงาๆเข้ามาตรงนี้ครับ ก็ถึกจริงครับปู่ถึกจริงฮะ ยิง ulti เข้าไป ขอหนึ่งบอม ผมว่าถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นคิกซี่หรือว่ามันเป็น mage บางๆอ่ะผมว่าตายไปแล้ว แต่มันคืออีกนิดทุกคน อีกนิดมันตายยากนะครับ มันเป็นเหมือน mage fighter นะตัวมันอ่ะ มันมี skill เพิ่มเลือดมันมี skill เพิ่มเกราะนะครับ แล้วมันก็ยังออกของเพิ่มเลือดอีก เพื่อนเรารอดักอยู่นะเราพยายามวิ่งล่อมาหาเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ดักอยู่เนี่ยจะได้แบบรอเสิร์ฟแบบนี้ครับผมแล้วอีกนิดเดินหลงๆเข้ามาครับฟอร์เรนเข้าเป็นลำแบบฟินๆเลยอะ แต่ว่าอีกนิดก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะครับ ไอ้ลุงนี่มันถึกจริงนะทุกคน ต้องเรียกว่าปู่แล้วกันนะ หนังมันเหนียว ให้ feel เหมือนแบบในอนิเมะเนาะในอนิเมะนี่ก็คือแบบ ยิ่งพวกคนที่แก่ๆมันจะเก่งทุกคนแต่ถ้าในชีวิตจริงอะแก่ๆนี่คือ จะไม่เก่งไม่มีแรงอะแต่ในอนิเมะนี่คือยิ่งแก่ยิ่งเก่ง <laughs> ใน RV นี่ก็คือเหมือนกันใช่ไหม อีกนิดนี่คือ หนวด firm เลยแต่ก็ยังแบบฟิตปั๋งอยู่วิ่งโคตรไว ทางไหนดีวะเดี๋ยวทุกคนขวาก็จะมีซ้ายก็จะมีเลือกไม่ถูกทีนี้ก็ขอเอาตรงซ้ายก่อนแล้วกัน เหยียบสวยๆเลยเหยียบสวยๆเลยแวน โป๊ะ ตายไหมไม่ตายว่ะทุกคน น่าเสียดายจริงๆครับแต่ได้ป้อมล่างครับผมตรงนี้สวยอยู่ เรามาอยู่เพื่อนๆ อันติเปิดเกมไปก่อนเลยครับเพราะโดนแวนนี้ก็สวยครับฟอเรนติโนเข้าไปลำเซิงลำตึงครับผม แวนล้มครับตรงนี้ ไอ้ทาจินี่มันวอลแวร์ผมจัดครับ มาเด้ อุ้ยเกมนี้ที่บวกกันมันจริงว่ะทุกคน ตัวตรงข้ามมันก็โถมใส่เราไม่หยุดจริงๆนะ เราก็ต้องรับให้ได้ครับแล้วเราก็มีส่วนคืนด้วยครับแล้วก็มีโถมคืนด้วยเพราะว่าเราเนี่ย ก็มีฟอร์เรนแล้วก็เซเนียร์ที่เป็น combo แล้วก็มีอิกกี้ที่โถมเกมด้วยได้ ก็มีเลือดอยู่อะผมบอกเลยระเบิดลูกนี้ก็มีเลือดอยู่ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่ได้ตัวบางขนาดนั้นทุกคนแวนก็จะออกกันเวทนะครับอีกนิดก็มีกันเวท ฮาจิก็มีกันเวทแล้วก็นาคอสกับเรียวม้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัวบางนะครับในเกมนี้เนี่ย ulti เราเนี่ยก็เลยดูแบบไม่ได้ ตูมตามขนาดนั้นนะครับผมแต่มันสามารถทำ damage ได้ครับโยนไปเหอะนะครับผม อ้าวน้องคนนี้ยังไงเนี่ย กิ้งก็มารับบอลอย่างนั้นเหรอ พอเลน warp อยู่ โอเคน่าจะกลับได้นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนเฮ้ยนาคอส โอเคถอยออกไปแล้วครับ เดเนียลลงฟอร์เรติโน่ครับตรงนี้โยน ulti เข้าไปดูม ลูกนี้โดนเข้าไป4ผมว่า เบรกเลยเบรกกระทันหันเลย เจนติลูกนี้เข้าไป ulti อิกกี้เนี่ยสามารถโยนเปิด fight ได้เลยนะครับผมแบบโยนเพื่อจะทำ damage ให้เพื่อนอ่ะเพื่อนจะได้แบบเลือกเป้าหมายได้ง่าย เราพยายาม ต่อเลือดให้คิกแน็กเข้าไป burst ได้ง่ายๆหรือว่าต่อเลือดให้ไวโอยิง burst ง่ายๆเลยครับอะไรประมาณนี้เนาะ เราเป็น mage ครับพยายามทำหน้าที่ของ mage จ่าย damage แบบ ให้ทีมเล่นง่ายนะครับ ไม่ใช่เราเล่นติ่มๆเล่นแบบไม่กล้าเข้าไปจ่าย damage อันนี้ทีมจะเล่นยากเลยนะครับ เราอาจจะตายไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราตายแล้วเพื่อนชนะ fight ถือว่าโอเค แต่ถ้าเราตายแล้วไม่ชนะ fight แล้วจ่าย damage ได้ไม่มากพออุ๊ย ก็น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เฮ้ยแวน เรียบร้อยครับแวนไม่รอดครับเจอไวโอกิ้งสวนเข้าไปครับเลียวม้าเข้ามาแทงตรงนี้ครับผม บอลไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยว่ะเพื่อน แต่ได้อยู่แหละนี่ปาบอลเข้าไปครับ จะได้ป้อมกลางด้วยนะครับผม ตูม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 เรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหมดครับผม คลิปล่างเข้าครับดีด ไม่ถึงขอโทษครับเพื่อนๆติกำลังจะมาทุกคนอันติกำลังจะมาหักเรียวมาเอาไว้ก่อน อันติมีครับโยนเข้าไปตรงนี้บูมเรียบร้อยครับหายไป2ไอ้หมอนี่ไม่น่าจะรอดครับ ลุงคนนี้ ไม่รอดครับผมลุงเขาได้จากเราไปแล้ว แล้วคีบกลางเข้าครับผมนาคอสพยายามวนเวียนครับแล้วแวนเกิดมาตรงนี้จัดการแวนครับผมแวนไม่รอดครับเรียกว่าตายคาบ่อหน้าบ่อเลยนะครับผม ก็ GG ครับเกมนี้ เรียกได้ว่าอิกกี้เนี่ยเป็น mage ที่รับตัวโถมไม่ดีมากๆผมบอกเลยถ้าเกิดเป็นอาจจะเป็นลิเลียน่าอะไรเงี้ยมันอาจจะทำไม่ได้เท่าอิกกี้ขนาดนี้นะที่ฝั่งตรงข้ามโถมมารัวๆแล้วเราสามารถจ่าย damage ใส่ฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆลิเลียอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าอิกกี้ลิเลียเนี่ยมันอาจจะเล่นเกมบุก หรือว่าเกมบุกเกมดักเกม gank เนี่ยได้ดีกว่านะครับผมแต่อิกกี้เนี่ยคือมันเป็น mage ที่เล่นรับโถมได้ดีนะครับผมเพราะว่ามันมี skill หนึ่งที่สามารถโยนได้เรื่อยๆเนาะมี ulti ครับดู damage ในเกมนี้ก็ 31% ครับเรียกได้ว่า damage โดดๆมาเลยนะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Iggy นะครับผมก็รับมือกับอิกนิสที่เป็น meta ในตอนนี้แวนที่เป็นตัวที่โถมเก่งมากๆเลียวม้าครับเป็นตัวต้นเกมโถมเก่งทาจินะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจบนคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ